สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชม ฟอร์มเต็มของว่านสบู่เหล็ก หรือว่าออดิบดำนะคะเพื่อนๆ ออดิบดำนี้มีความสวยงามทั้งใบนะคะ ที่มีลักษณะที่ใหญ่ ใบเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆ สีเขียวแบบนี้ค่ะนะคะ สีเขียวเลย ขอบใบเนี่ยจะขลิบม่วงนะคะ ขอบใบขลิบม่วงค่ะ แล้วก็ก้านใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงชิดไปทางดำนะคะ จะมีนวลๆนี่เคลือบก้านใบค่ะเพื่อนๆ ออดิบดำหรือว่านสบู่เหล็กเนี่ยเป็นไม้ที่กินได้ค่ะนะคะ ใช้ประกอบอาหารได้ทั้งตัวก้านของเขาแล้วก็ตัวหัวของเขานะคะ ทางภาคอีสานเนี่ยจะแกงนะคะ แกงก้านแกงหัวของเขา ก็เป็นไม้ทั้งสวยงามทั้งกินได้นะคะ ได้สองเด้งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก้านใบของออดิบดำนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ทั้งท้องใบของเขานะคะ หลังใบของเขาเนี่ยก้านของเขาจะออกสีม่วงๆนะคะ มีนวลเคลือบค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับเนี่ยโดดเด่นทั้งตัวก้านและก็ขนาดนะคะ ออดิบดำเนี่ยมีขนาดสูงใหญ่เป็นเม็ดๆเลยนะคะ ทรงพุ่มแผ่กว้างค่ะ ก็บริเวณที่ปลูกออดิบดำก็ควรมีพื้นที่ให้เขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ทรงพุ่มใหญ่นะคะ เพื่อนๆแผ่กว้างออกมานะคะ ต้นที่แม่ดอลล่าปลูกต้นนี้นะคะที่จริงแล้วแม่ดอลล่าซื้อหน่อของบอนกระดาษก้านดำด่างนะคะ แล้วเพจก็ส่งต้นนี้มาให้นะคะ ตอนแรกก็ลุ้นว่าเขาจะเป็นบอนกระดาษก้านดำด่างหรือไม่ ปลูกไปปลูกมาก็เป็นออดิบดำนะคะ ก็ไม่ได้ถอนเขาทิ้งหรือไม่ได้อ่าเลิกปลูกนะคะ ก็ปลูกเข้าไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ได้อะไรมาก็ปลูกนะคะ แม่ดอลล่าก็ได้ออดิบดำที่สวยๆอย่างนี้นะคะ อายุก็ปลูกเมื่อต้นปีค่ะ ตอนนี้ก็จะน่าจะเข้าหกเดือนแล้วนะคะ ปลูกด้วยเหง้าสดค่ะเพื่อนๆ เหง้าสดนะคะ ทางเพจเนี่ยขุดเหง้าสดแล้วก็ส่งมาให้ค่ะ นี่เลยค่ะ แม่ดอลล่าปลูกทั้งลงดินแล้วก็ลงกระถางนะคะเพื่อนๆ ตัวที่ให้ชมอยู่เนี่ยปลูกลงเข่งค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกลงเข่งนะคะ สวยงามค่ะนี่ค่ะ ก็จะปลูกรวมๆกันนะคะ เป็นกำแพงบอนค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นนี้แม่ดอลล่าปลูกลงดินค่ะ ปลูกลงดินเนี่ยช่วงแรกๆนี้เขาจะโตช้านะคะ เพราะว่า เขาจะฟอร์มรากของเขานะคะ พอเขาฟอร์มรากของเขาได้แข็งแรง แล้วรากของเขานี่ออกไปหากินบริเวณดินรอบๆเนี่ยเขาจะโต เร็วนะคะ ใบใหญ่แล้วก็ทรงพุ่มสวยนะคะ เป็นทรงพุ่มกลมๆ แล้วก็ก้านไม่ยืดยาวค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะ ชอบค่ะแม่ดอลล่าชอบทรงพุ่มแบบนี้นะคะ ทำให้สวนเรา ดู แน่นๆขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่แน่นมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กำลังดีนะคะ ทรงพุ่มแบบนี้นะคะ แล้วการให้หน่อของ ว่านสบู่เหล็กที่เอาลงดินเนี่ยก็ให้หน่อได้เร็วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือหน่อของว่านสบู่เหล็กนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกลงดินเขาก็จะออกหน่อ รอบๆโคนต้นของเขานะคะ คือบริเวณกาบใบเนี่ยถ้าลอกออกมานะคะ อย่างใบนี้ที่เป็นใบล่างๆนะคะ ถ้าดึงออกก็จะเกิดตาหน่อบริเวณรอบโคนต้นค่ะ เขาก็จะออกหน่อให้นะคะ ขณะนี้นะคะแยกออกไปปลูกได้แล้วค่ะนะคะ ก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะคะ ปลูกทีเดียวเนี่ย ตั้งแม่ได้เนี่ย ได้ต้นสบู่เหล็ก ลูกของเขานี่อีกเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆความงามของเขาเนี่ยหลอดใบใหม่ก็งามนะคะเพื่อนๆเนี่ยสวย สวยงามค่ะ แล้วเขาเป็นใบที่มีสีเขียวนะคะ สีเขียวแบบ สีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ เหลือบๆกับเหลืองนะคะ สวยงาม บริเวณที่ ที่ไหนที่มีสีเขียวๆเนี่ยจะทำให้ มองมาแล้วให้ความรู้สึกที่สดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ การปรุงดินปลูกปลูกลงดินนะคะ แม่ดอลล่าจะปรุงดินปลูกด้วยปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆค่ะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เอาดินบริเวณด้านหน้าที่เราขุด ขุดหลุมเนี่ยก็คือบริเวณหน้าดินเนี่ยลงไปก้นหลุมนะคะคลุกเคล้ากับ ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เอา ต้นกล้าของว่านสบู่เหล็กเนี่ยลงไปปลูกเขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ ชอบดินร่วนนะคะเพื่อนๆดินโปร่งๆเนี่ย เขาเจริญเติบโตได้ดีค่ะนะคะ แม่ดอลล่าปลูกว่านสบู่เหล็กไว้หลายต้นนะคะ แล้วก็มีแยกใส่กระถางไว้อีก สามสี่ กระถางนะคะ เป็นหน่อที่ ที่แยกออกมานะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักมานะคะ พร้อมส่งค่ะ นะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็คืออลงดินนะคะ ต้นนี้อลงดินนะคะ ต้นนี้คืออยู่ในเข่งนะคะ ก็จะอยู่บริเวณ ป่าบอนดำนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนต้นนี้ปลูกลงกระถางนะคะเพื่อนๆ การปลูกลงกระถางเนี่ยให้หน่อดกนะคะ เพราะว่าไหลของเขาเนี่ยจะออกมานะคะ จะออกมาแล้วก็ชนขอบกระถาง ชนขอบกระถางเขาก็จะ ไปไหนไม่ได้ก็จะเกิดเป็นหน่อขึ้นมานะคะ ฉะนั้นหน่อของว่านสบู่เหล็กก็จะได้ทั้งไหลแล้วก็ตาหน่อที่รอบบริเวณโคนต้นนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ จะสังเกตว่า กระถางเนี่ยจะป่องออกนะคะ แสดงว่ารากของเขาเนี่ยขดม้วนอยู่ในนี้เยอะมากนะคะเพื่อนๆค่ะ คือถ้าจะเปลี่ยนกระถางก็เปลี่ยนได้ค่ะ เพราะว่าสังเกตว่าอีกไม่นานอ่ะกระถางคงปริ นะคะ เพราะว่าเขาโตเร็วมากเลยนะคะ ว่านสบู่เหล็กเนี่ย นี่เลยค่ะเพื่อนๆสวยงามนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบแบบ ไม้ที่โตเร็วนะคะ ไม้ประเภทว่านที่โตเร็วเนี่ย ประเภทว่านประเภทบอนนะคะ ว่านสบู่เหล็กนี่ก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะคะ สวยทั้งก้านที่มีสีม่วง แล้วก็มีนวลๆเคลือบนะคะ ม่วงชิดไปทางดำนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวใบที่สวยงามนะคะ ทรงใบที่ดู มีความแข็งแกร่งนะคะเพื่อนๆเนี่ย ใบเด้งมากเลยนะคะ ทรงพุ่มสวยค่ะ จะปลูกลงดินหรือปลูกลงกระถางก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกลงกระถางก็ใช้ดินสูตรหมักใบไม้นะคะ ดินหมักใบไม้สามส่วนผสมปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอาว่านสบู่เหล็กนี้ลงไปปลูกนะคะ การให้ปุ๋ยบำรุงก็ให้ เดือนหนึ่งหรือว่าเดือนครึ่งนะคะ ให้ครั้งหนึ่งโดยการให้ปุ๋ยคอก หรือว่าฮอร์โมนนมสด หรือโรยผงชูรสเพื่อบำรุงรากบำรุงใบของเขานะคะ เลือกเอาค่ะว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหนนะคะ ว่านสบู่เหล็กต้นนี้แม่ดอลล่าเอาลงดินนะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ รอบๆกำแพงแล้วแม่ดอลล่าก็ตั้งใจนะคะ ให้บริเวณนี้ จำลองป่าน้อยๆให้ว่านสบู่เหล็กลองปลูกดูนะคะว่าเมื่อเขามีวัชพืชที่เบียด แย่งอาหารของเขาเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่สรุปแล้วก็คือเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ให้หน่อแม่ดอลล่าด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ การรดน้ำก็ให้วันละครั้งนะคะเพื่อนๆทั้งปลูกลงดินลงกระถางนะคะ แต่ถ้าสังเกตว่าหน้าดินของเราแห้ง แสดงว่าวันนั้นอากาศร้อนจัด ช่วงเย็นๆแดดร่มลมลมตกนะคะ ก็จะให้น้ำอีกครั้งหนึ่ง ให้หน้าดินของเขาเนี่ยชื้นๆเข้าไว้ เพราะว่าเขาเป็นไม้ประเภทว่านนะคะ ก็จะชอบน้ำนะคะเพื่อนๆ เมื่อได้น้ำเพียงพอแสงเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีค่ะเพื่อนๆ นี่เลยต้นนี้ลงกระถางนะคะ แต่กระถางเล็กแล้ว สังเกตว่าการลงกระถางเนี่ยทำให้ก้านใบของเขายืดยาวกว่า การลงดินนะคะเพื่อนๆ ทรงพุ่มเขาจะเป็นทรงพุ่มที่ ดันตัวเองขึ้นมาโชว์ก้านนะคะ ตัวที่ลงกระถางค่ะเพื่อนๆ นี่คือหน่อของว่านสบู่เหล็กที่แม่ดอลล่าแยกใส่ถุงดำใส่กระถางไว้นะคะเพื่อนๆ มีสามกระถางนะคะ พร้อมส่งค่ะเพื่อนๆ เอาไปแล้วลงดินปลูกได้เลยค่ะ โตเลยค่ะ รากเดินดีเพราะว่าย้ายมา สองสาม เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เอาเขามาหลบๆข้างกำแพงไว้นะคะ ในมุมที่ อับลมหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยดันตัวเองขึ้นมาโดยธรรมชาติให้พ้นจาก วัชพืชแล้ว ต้นไม้ที่บังแสงของเขานะคะ เขาจะได้โตเร็วค่ะนะคะ เพื่อนๆคะ เวลาเราปลูกต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะไม้ใบเนี่ย ปลูกหลากหลายชนิดเนี่ย เราก็จะได้ชมสวนได้ไม่เบื่อเลยนะคะ ทั้งไม้ใบไม้ดอก เวลาเขาเจริญเติบโตเต็มฟอร์มเนี่ย ทำให้สวนเราเนี่ยอลังการงานสร้างมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นทั้งมุมพักผ่อนนะคะ เป็นทั้งมุมสร้างภาพค่ะนะคะ แล้วก็เป็นทั้งจุดที่จะแบ่งปัน กล้าพันธุ์ให้กับ เพื่อนๆที่สนใจปลูกต้นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้หลายๆเด้งเลยนะคะ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ชมเพลินค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ ถ้าปลูกแค่ว่านสบู่เหล็กต้นเดียวนะคะ ส่วนนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะ ต้องปลูกรวมๆกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม ฟอร์มเต็มของว่านสบู่เหล็กนะคะ ถ้า เพื่อนท่านไหนที่ชอบความเขียว ความม่วงนะคะ ปลูกต้นนี้เลยค่ะนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ โตเร็วแล้วก็ทรงพุ่มสวย แถมกินได้ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมความงามของว่านสบู่เหล็กนะคะ และก็วิธีการปลูกการเลี้ยงว่านสบู่เหล็ก แบบง่ายๆนะคะ ใช้พื้นฐานแบบเบเบมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะได้ไม้ใบที่สวยงามประดับสวนของเราแถมเป็นไม้ที่กินได้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ <laughs>